เรามา in สีชัง Island เจอของจริงคือสวยมากทุกคน ห้ามยกวาซานใครจะมายกเนี่ย ทุกคนวันนี้เราจะไป walk กันที่เกาะสีชังนะคะ ปกติเราไปแต่เกาะล้านนะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันไปเกาะอื่นกันบ้างนะ เราจะไปทั้งหมด2 วัน 1 คืน ไปกันเลย
วันนี้เราก็เลือกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่า จากพัทยาไปศรีราชานะคะ แค่ 22 กิโลเมตรเนาะ ดังนั้นก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ แล้วเราก็มาถึงเกาะลอยนะคะ เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะไปเกาะสีชังนะทุกคน และนี่นะคะก็คือเกาะสีชังนะคะ เราจะถึงกันแล้วนะคะ ดูก็ใหญ่โตพอสมควรนะ น่าจะใหญ่กว่าเกาะล้านที่ เราเคยไปบ่อยๆนะทุกคน เราก็มาถึงเกาะแล้วนะคะ ก็จะมีรถของทางที่พักที่เราจองไว้มารับถึงที่เลยนะ พอเรือจอดปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่ที่มารับเขาก็จะโทรหาเราทันทีเลย ไม่ต้องไปแบบว่าเบียดเสียดกับผู้คนนะ ทุกคนก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะ
ตอนนี้เรามาถึง ที่พักเรียบร้อยนะคะ แต่เรายังเข้าที่พักไม่ได้ เดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ออกไปขี่เล่นก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานอัสดางนะคะกำลังเดินไปเนาะเพราะว่าเขาให้จอดรถไว้นะ ตรงนี้นะ
สะพานอัสดางนะคะ ถือเป็นจุดเช็คอินแรกๆเลยที่นักท่องเที่ยวนิยมไปนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากที่พักของเราไม่ถึงกิโลเลยทุกคน เราก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ใกล้กับที่พักของเราแค่นิดเดียวเองนะคะ ซึ่งสะพานอัสดางนี้นะคะ ถือว่าเป็นสะพานที่เก่าแก่มากๆนะ เพราะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสะพานแห่งรักนั่นเองค่ะ และถือได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะคะ เป็นรูปคู่และมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่าวันที่เรามาเที่ยวอะค่ะ เราไม่สามารถเข้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นจากสะพานอัสดางได้ เพราะว่า เขาเปิดให้บริการในวันอังคารนะคะ คือ 9 โมงนะ แต่เราก็ยังสามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นจากทางที่พักได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันกับสะพานอัสดางนะ มองมาจากที่พักยังเห็นสะพานเลยทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานอัสดางนะ ดูในรูปก็ไม่เห็นจะมีอะไรแต่ออกมาเจอของจริงคือสวยมากทุกคน Come on guy. เขาไม่ยอมมากับเรานะทุกคน Darling first time in สีชัง Island ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะสีชังนะคะทุกคน ห้ามยกวาซานใครจะมายกเนี่ย
และนี่นะคะก็เป็นที่พักของเราในวันนี้นะ เช็คอินได้ตอนบ่ายโมงนะคะ เราก็ไม่ออกไปไหนละ เพราะว่ามันร้อนนะ จะนอนสัก2ชั่วโมง แล้วก็ค่อยออกไปขี่รถเล่นอีกทีหนึ่งนะ ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศของที่พักไปก่อนเนาะ อันนี้ก็ติดชายหาดเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้น้ำมันลง เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะ ไม่แน่ใจอาจจะสั่งเป็นหมูกระทะแหละ มานั่ง กินชิลๆ แล้วก็ดูบรรยากาศทะเล นี่นะคะ บ่าย 3เราก็ออกมานะ เพราะว่ามันเริ่มจะไม่ค่อยร้อนแล้ว ก็บรรยากาศดีนะคะ เหมาะแก่การขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของหาดถ้ำพังนะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูที่ชายหาดกันว่ามันเป็นยังไงเนาะทุกคน ทุกคนดูจากเวลาแล้วเรายังไม่ลงหาดนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราดูที่จุดชมวิวนี้ไปก่อน จะได้ไปที่ต่อไปเนาะ แล้วตอนเย็นค่อยกลับมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่แล้วก็เล่นน้ำกันนะ หลังจากนั้นเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่เราเห็นมันมีรอยคนแบบว่าจอดมอเตอร์ไซค์แล้วเดินลงไปเล่นนะ เราก็จะเดินลงไปดู ซึ่งเราว่าตรงนี้ค่ะ มันลมมันแรงแล้วก็น้ำมันสวยมากนะ แต่ว่ามันไม่มีชายหาดนะ มันเป็นแบบว่าก้อนหินนะทุกคน แล้วคนก็ไม่มีด้วย เหมือนติดเกาะร้างเลย เนี่ยดูสิ เหมือนเราไปที่เกาะร้างที่ไหนสักที่หนึ่งเลย ไม่มีคนเลย แต่ว่าคือแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็สวยมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่เราตามรีวิวมานะคะ ก็คือถ้ำทะลุนะ ซึ่ง ดูจากรีวิวแล้วมันสวยมาก แต่เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าทางลงมันจะน่ากลัวแบบนี้นะทุกคน และนี่ก็คือรูปที่เราได้นะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวถ้ำทะลุเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่ ทุกคนเขามานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันนะ หลังจากนั้นเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ ซึ่งจุดหมายปลายทางก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันเนาะทุกคน คือทางมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะ ถ้าเป็นสาวๆเนี่ยอาจจะต้องมากันหลายคนหน่อย ถ้ามาคนเดียวนี่ไม่แนะนำนะทุกคน และเราก็ขี่รถมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีป้ายบอกทางว่าทางไปแหลมงูกับท่ายายทิมนะคะ ซึ่งเมื่อเรามาพบตรงนี้นะคะเราเข้าใจว่านี่คือแหลมงูแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่ มันคือท่าเทียบเรือแหลมงูนะทุกคน ซึ่งท่าเทียบเรือนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ของเกาะสีชัง เป็นท่าเทียบเรือที่เวลาที่มีมรสุมหรือสำหรับขนส่งสินค้าขนาดใหญ่อะค่ะ อันนี้สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เนาะ และเรียกได้ว่าเป็นจุดที่สามารถมองเห็นอำเภอศรีราชาและก็แหลมฉบังได้อย่างชัดเจนมากนะทุกคน คือบรรยากาศก็คือสวยมากทุกคนดูสิ บรรยากาศดีลมเย็นมากนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราเข้าใจว่าเรามาถึงแหลมงูกันแล้วนะ เรารู้แค่ว่ามันมีจุดเช็คอินที่ชื่อว่าแหลมงู แต่ว่าเราไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมาก่อนเลยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยไปไม่ถึงแหลมงูแล้วก็ท่ายายทิมนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยๆของท่าเทียบเรือแหลมงูไปก่อนแล้วกันเนาะ คือเกาะสีชังเนี่ยมีจุดเช็คอินค่อนข้างเยอะนะทุกคน เรารู้สึกว่ามันเยอะกว่าเกาะล้านอีก แต่ว่าการโปรโมทหรือการดูแลรักษาเนี่ยอาจจะยังน้อยไปหน่อยเนาะ เพราะบางจุดก็คือที่เราไปมา อาจจะต้องการการดูแลการบำรุงรักษาให้เยอะกว่านี้นะ ซึ่งบางจุดเนี่ยคือสวยมากแต่ไม่ได้รับการดูแลเลย ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะกลับไปที่หาดถ้ำพังนะคะ ดูจากเวลาแล้วไม่น่าจะไปท่ายายทิมทัน เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปนะคะ กลับไปเล่นน้ำแล้วดูพระอาทิตย์ตกกันที่หาดถ้ำพังนะ
เอาละค่ะทุกคนเราอยู่กันที่หาดถ้ำพังนะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นนะพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย แต่เราจะมาเล่นน้ำแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่นะทุกคน
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆของหาดถ้ำพังนะคะทุกคน ซึ่งหาดถ้ำพังนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเพียงหาดเดียวของเกาะสีชังที่สามารถลงเล่นน้ำได้นะทุกคน ไม่ว่าใครนะคะที่มาเที่ยวที่เกาะสีชังที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหาดถ้ำพังนะ ลักษณะของหาดก็จะเป็นเวิ้งน้ำนะ มันจะโค้งๆหน่อย แล้วก็มีเนินทรายสวยงามมากนะทุกคน และเราก็รู้สึกว่าน้ำที่หาดเนี้ยจะใสกว่าน้ำที่หาดอื่นนะ เพราะว่าหาดเนี้ยมันอยู่ท้ายๆของเกาะด้วยนะทุกคน แล้วทุกคนดูสิ แสงของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนะ กระทบกับน้ำของจริงคือสวยมาก นี่นะทุกคนก็คือตัดภาพมาอีกทีคือเราอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กินข้าวเย็นกันแล้วนะ เราสั่งหมูกระทะมากินแล้วก็นั่งกินกันที่ระเบียงนะ ตรงที่ติดกับชายหาดได้ฟีลสุดๆเลยนะ หมูกระทะริมเลนะทุกคน คือกินหมูกระทะริมชายหาด แล้วก็ทุกคนดูบรรยากาศชายหาดที่เรานั่งดูกัน นั่งกินหมูกระทะกันสิ คือแบบได้ฟีลสุดๆอะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปในตัวอำเภอกันนะทุกคน เพราะว่าเราไป survey มารอบนึงแล้วตอนบ่ายนะ มันมีงานประจำปี ซึ่งเราก็มาแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีแผนทราบล่วงหน้าเลยว่ามีงานประจำปี ซึ่งเราไปถามทางชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามันเป็นงานประเพณีอุ้มสาวลงน้ำและสงกรานต์เกาะสีชังนะ แล้วทุกคนดูดนตรีสนุกไม่สนุกไม่รู้ดูจากเรา ซึ่งรองเท้าขาดจ้า เต้นจนรองเท้าขาดคิดดูทุกคน อวสานดนตรีม่วน เอา และเกาะสีชัง วันแรกนะคะ เราขอปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะ 2 วัน 1 คืน เดี๋ยวมาติดตามกันต่อใน EP 2 นะคะ ว่าเช้าวันต่อมาเราจะพาทุกคนไปดูที่ไหนกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ Good night บ๊ายบายทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ